สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระผงหลวงพ่อสิริ วัดตาล ตำบลบางตะไน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นพระเนื้อผง ด้านหน้า เป็นรูปหลวงปู่เทพโลกอุดร นั่งบนเก้าอี้ มีคาถาทุสนิมะ ส่วนด้านหลัง เป็นรูปหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า มีคาถาจิเจรุนิ หลวงพ่อสิริ ท่านบวชตั้งแต่เป็นสามเณร เมื่ออายุ 14 ปี ณ วัดตาล หลังจากบวชเป็นสามเณรได้เพียง1 ปี หลวงพ่อโอภาสี ซึ่งเป็นพระเกจิสมัยนั้น ได้ให้ลูกศิษย์พายเรือ เอาธงชาติผืนใหญ่ มาฝากไว้ให้สามเณรสิริ เป็นเวลา7 วัน ในธงนั้นเขียนยันต์ล้อมรอบ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจต่อผู้อยู่ในเหตุการณ์ ว่าทำไมหลวงพ่อโอภาสีจึงให้ความสำคัญกับสามเณรรูปนี้ เมื่ออายุ 20 ปี เข้าอุปสมบทที่วัดตาล โดยมีอริยทัตเถระวัดสวนมะม่วง จังหวัดปทุมธานี เป็นพระอุปัชฌาย์ และได้ศึกษาด้านวิทยาคม ฝากตัวเป็นศิษย์พระอริยรัตเถระ ซึ่งเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สำหรับวัตถุมงคลท่าน มักมีประสบการณ์กล่าวขวัญถึงพุทธคุณ ที่โด่งดังจะมีพระกิ่ง พระชัยวัฒน์ รูปหล่อ ล็อกเก็ต ส่วนใหญ่จะสร้างจากเนื้อผง และเนื้อนวโลหะ ผสมชนวนกิ่งวัดสุทัศน์วัดบวร ท่านยังสร้างตะกรุด และพระเครื่องอีกมากมาย ปัจจุบัน หลวงพ่อท่านเป็นเกจิระดับแนวหน้า ของจังหวัดนนทบุรี อีกหนึ่งองค์ วันนี้ก็พามาชม พระผงหลวงพ่อสิริ วัดตาล เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ